กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะเกมใหม่ store ไทยล่าสุดนะก็จะเป็น Idle นะกำจัดภูตผีปีศาจด้วยนักซามูไรโคตรเท่นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail นะ Black Clover Jujutsu Kaisen และ Ragnarok ทุกเวอร์ชัน Summoners War ทุกเวอร์ชันนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มาดูที่เว็บไซต์หลักเราได้นะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม แล้วก็เพจ OverTopup นะฮะทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการ นะครับผม นี่ฮะ ภาพสวยเป็น idle แนวนอนด้วยนะฮะดูดิ นี่ก็ทำ quest ซ้ายมือไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูที่มีภาษาไทยเปล่านะ ปรับสุดแล้วนะไม่มีภาษาไทยครับผม ไม่น่ามีหรอก มีทุกภาษาฮะเกาหลีจีนไต้หวัน ดัตช์ฝรั่งนะฮะ สเปนแต่ไม่มีไทยเวรกรรมนะ ทำไมวะ เออแปลก เข้า store ไทยมันต้องเป็น store ภาษาไทยดิเนี่ย นะครับไม่พูดมากให้เสียเวลาเนี่ย ซามูไรสุดเท่นะฮะ นี่ทำตามนี้รีบรีบอัพนะเดี๋ยวเราตายก่อน อ่าบาง idle ไม่รีบอัพนี่คือตายก่อนเลย ออกมาเยอะมากแนวนี้ทั้งแนวตั้งนะฮะแนวตั้งจะเยอะมากหน่อย แนวนอนนะผมอันนี้ปล่อยเจอบอสอัตโนมัตินะฮะ แต่บางคนก็ชอบนะแต่ว่าต้องเป็นแนวนอนแบบนี้นะฮะเล่นเพลินกว่า จอเต็มตากว่านะ ไหนๆก็อัพอัพก่อนเลย อ่าให้อัพ อะไรปะเนี่ย point เหรอ skill นะ skill เอออันนี้เชิงดีเว้ย อันนี้ skill มาไวนะ นี่ใช้แล้ว skill ขวามือล่างนะ ถือว่าฟันไวนะเก็บของไว ไม่ช้า อ่าให้ไป stage ใหม่นะครับ เวลาไป stage ใหม่ก็กดตรงนี้ได้เลย ช่วงแรกๆไม่ยากเดี๋ยวจะมี summon skill dungeon นะเปิด เยอะแยะ ไปเลยไหม ไปเลยดีกว่านี่ฮะ จบบอสด่านนี้เราก็จะ จบ quest ซ้ายมือด้วย โอเค summon เอ้ยยะ เออ อย่างเงี้ยครับ ดาบเยอะไม่ว่า ขอให้ได้สีเขียวนะ <laughs> อีกสักดอกไหม พอนะฮะ หมดตูดเลย ต้องรีบใส่ดาบนะ แม่งตะกี้บอสโผล่มาเฉยเลย เอาละครับ ใส่ดาบเขียวของเราไป ปึ๊บ เรียบร้อย ก็จะได้เพชรมาด้วยนะ อันนี้เป็นเพชรนะ ไอ้ลูกกลมๆสีฟ้าๆ อ่า อัพ เอ ที เค นะครับผม เป็นสิบ ใช่ไหม ผมรอยี่สิบเลย เอาเลยดีกว่า เอาให้หมด อ๋อ มันบอกสี่สิบใช่ไหม เอาไปเจ็ดสิบเลยแล้วกัน <laughs> กดบอสมานะ กดเจอบอสเลยดีกว่านะฮะ เราเริ่มฟันแรงขึ้นแล้วนะ อันนี้ท่าไม่ตาย โอเค ช่วงนี้เทม turn based เอ้ย turn-based นะมาน้อยนะครับ idle นี่มากันหน่ำเลยนะ อันนี้เปิด โอ้โห ได้แต่สีเขียวนะผม ดูโฆษณาได้นะ แต่ว่าเราขี้เกียจดูมันช้านะ น่าจะเป็นไอเทม อะไรสักอย่าง เอาละ มีคนสอน ไม่รู้สอนอะไรนะ อ่ะ ต่อไป summon แล้ว sword skill นะฮะ จะได้ skill เทพๆไหมนะครับ โอ้โห สีฟ้ามาว่ะ skill อะไรไม่รู้ เอาอีกสักดอกไปครับผม แพงจัดด้วย โอ้โห <laughs> skill ซ้ำน่าจะ up นะฮะ อ้าว เราตายเหรอ ยังยังยัง ปลดล็อกช่อง skill นะฮะ เอ่อ เอา อ่า ใส่ครับผม ไม่เอา skill นี้ได้ไหมอ่ะมันมีขอบฟ้าๆอยู่อ่ะ ไปไหนนี่ไง มันไม่ให้ใส่มันให้ใส่ auto ครับผม นี่จะมี skill แล้วนะฮะ skill จะเป็นดาบสองเส้น ง่ายๆ อัพไปให้หมดนะครับผม อ่า mission เปิดแล้วครับระบบก็จะเปิดขึ้นเรื่อยๆนะ นี่แล้วก็รับ Daily Quest นะครับผมได้ของ อ่าจบ กดเลยนะฮะนี่บอส เฮ้ย ทำไมมันไม่กลับวะ สวยนะฮะก็ดันดันไปเรื่อยๆครับนี่ ให้ summon อาวุธอีกนะครับผม ได้สีเขียว เล่นไม่ยากครับ แก้เบื่อเล่นไปเรื่อยๆหาของหาของวนลูป dungeon เปิดแล้วโอ้ยเปิดไวกว่าเกมนี้เนี่ย dungeon หาของนะครับ เราเจอ dungeon แรกเลย มา โอ้โหแสบตาที่หายเลย ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่กว่า dungeon จะเปิดครับใช้เวลาสักครู่ก็ต้องใจเย็นๆนะก็ค่อยๆเล่นไป บรรยากาศเกมก็โอเคครับเจอกับเหล่าปีศาจภูตผีนะ ตัวละครแล้วก็ดีกว่า idle ทั่วๆไปนะ ก็สวยเอาเรื่องนะครับผม เหลืออีกสองวิ อ้าวยังผ่านเกือบไม่ผ่านแล้วเนี่ยเฮ้ย ต้องรีบอัพว่ะเดี๋ยวไม่ผ่าน บวกได้ไหม เฮ้ยทำไมบวกไม่ได้วะ เนี่ย กดไม่ได้อะ แต่มีปุ่มให้กด แปลก เนี่ยอันเนี้ยคืออะไรวะ กดไม่ได้ทุกคน ยี่สิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง ไม่กดไม่ได้วะ หรือว่ามันยังไม่ถึง มันก็เลยไม่ให้กด ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามันสอนแล้วกันนะ อ่าแล้วก็ไป dungeon ต่อนะ อ๋อ sweep มันสอน sweep dungeon นะ กด skip ข้ามประมาณนั้น อยากถามเกม idle เหมือนกันนะ ฟันทุกวันทุกวันไม่ <laughs> ฟันอย่างนี้ตลอดไม่ไม่เหนื่อยเลยวะแม่งโอ้โหสุดยอดเลยนะ ถ้าเป็นคนจริงนี่ตายไปแล้ว ผีมาเยอะขนาดนี้ อือสู้ลูก สู้ลูกสู้ ลุกขึ้นมาสู้ อ้าวลืม stat มาแล้วตัวปีศาจตัวเดิมเนี่ยก็ประมาณนี้บรรยากาศเป็นแนวนอนเนี่ยก็ถือว่าน่าเล่น สโตร์ไทยก็โหลดมาเล่นได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม